อ้วนฉุตัวใหญ่ขึ้นอาจไม่ได้เพราะอ้วนเพียงอย่างเดียวแต่อาจจะเป็นเพราะอาการบวมน้ำก็ได้นะคะ อาการบวมน้ำมีสาเหตุมาจากการทานอาหารที่มีโซเดียมสูงเนื่องจากปกติแล้วไตจะมีหน้าที่ในการขับโซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกายแต่หากไตมีการทำงานที่ผิดพลาดจะดูดกลับโซเดียมพร้อมกับน้ำทำให้เกิดอาการบวมน้ำขึ้นนั่นเองค่ะ และสิ่งที่ทำให้ไตเกิดการทำงานที่ผิดพลาดขึ้นมามีเหตุผลค่ะก็เพราะอวัยวะทุกส่วนในร่างกายเหมือนเครื่องจักรที่จะรับคำสั่งแล้วทำงานตามคำสั่งนั้นๆส่วนคำสั่งก็คือฮอร์โมนที่ถูกสร้างจากอวัยวะต่างๆในร่างกายและฮอร์โมนพี่ใหญ่ที่จะส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนน้องๆทั่วร่างกายนั่นก็คือฮอร์โมนอินซูลินที่มาจากตับอ่อนและฮอร์โมนอินซูลินที่มาจากตับอ่อนนี้จะไปกระตุ้นต่อมหมวกไตให้ผลิตฮอร์โมนอัลโดสเตอโรนที่ส่งผลให้ไตดูดกลับโซเดียมไปพร้อมกับน้ำจนส่งผลให้เกิดอาการบวมน้ำนั่นเองล่ะค่ะ ดังนั้นต่อให้เราลดกินเค็มลดปริมาณโซเดียมลงแต่ระดับอินซูลินยังสูงอยู่ก็สามารถทำให้เกิดอาการบวมน้ำได้อยู่ดีค่ะ สรุปได้ว่านอกจากอาหารที่โซเดียมสูงซึ่งจะทำให้เรามีอาการบวมน้ำแล้วอาหารรสหวานก็ทำให้เราบวมน้ำได้เช่นกันค่ะรวมถึงอาหารแปรรูปและกลุ่มเบเกอรี่เนื่องจากอาหารกลุ่มนี้เป็นอาหารที่ย่อยง่ายส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเป็นสาเหตุให้อินซูลินถูกกระตุ้นจนทำงานมากขึ้น ในมุมมองการแพทย์จีนอาการอ้วนฉุเกิดจากการมีพื้นฐานของม้ามที่อ่อนแอลงส่งผลให้กระบวนการเมตาบอลิซึมระบบการเผาผลาญรวมทั้งประสิทธิภาพในการย่อยการดูดซึมและกระจายสารน้ำสารอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกายทำงานได้ไม่ดีจึงทำให้มีการสะสมของไขมันและน้ำส่วนเกินจนทำให้อ้วนฉุบวมน้ำนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วม้ามอ่อนแอยังเป็นอุปสรรคต่อการลดน้ำหนัก พยายามลดเท่าไหร่น้ำหนักก็ไม่ลง และยังทำให้ระบบทางเดินอาหารอ่อนแอลงกล้ามเนื้อไม่กระชับอีกด้วยค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาบำรุงฟื้นฟูปรับสมดุลม้ามซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า700 ปีคัดเลือกยาสมุนไพรจีนธรรมชาติจากแหล่งที่ดีที่สุด ผ่านการสกัดที่ทันสมัยควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้นแม่นยำและคงที่เพื่อรักษาอาการต่างๆที่เกิดขึ้นจากภาวะม้ามพร่องหรือม้ามอ่อนแอจากต้นเหตุเสริมสร้างฟื้นฟูม้ามให้กลับมาสมดุลแข็งแรง ม้ามเป็นต้นกำเนิดของแรงขับเคลื่อนชีวิต รักสุขภาพมารักม้ามกันเถอะ การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399